สวัสดีครับ ช่วงนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ก็เลยทำให้ผม อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องว่าช่วงนี้ก็ต้อง เริ่ม ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง อากาศบ้านเรา เปลี่ยนแปลงแปรปรวน กลางคืนหนาว เช้าฝนตก กลางวันร้อน เราต้องปรับสภาพให้ทันกับ สภาพอากาศที่มันแปรปรวนไป นะครับ <coughs> จริงๆแล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวฤดูหนาวนะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นคนที่อายุมากนะครับทำให้ผมนึกถึง บรรยากาศเก่าๆสมัยที่ยังเป็นเด็ก ในยามหน้าหนาว ตอนที่ผมเด็กผมนึกถึงตอนที่ มันเป็น ช่วงที่เข้าฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ การเก็บเกี่ยวข้าวในสมัยนั้น เราเกี่ยวด้วยมือนะครับแล้วก็ ทำลานกว้างๆนะครับ เอา ขี้วัวขี้ควายนะครับมูลวัวมูลควาย มาละเลงนะครับ แล้วก็ตากให้แห้ง ก่อนที่ จะนำฟ่อนข้าวนะครับมาตั้งแล้วก็มานวดด้วยมือ นะครับ นี่คือยุค ปัจจุบันขอโทษครับนี่คือยุคเก่านะครับในช่วงที่วัยผมยังเด็กนะครับ ในช่วงนั้นผมรู้สึกว่ามีความสุขมากนะครับเพราะถึงหน้าหนาวเนี่ย บ้านไหน เขามีการ ตีข้าวนวดข้าวนะครับ ผมจำได้สมัยนั้นก็ เราไม่มีรถเกี่ยวไม่มีรถนวด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดา เกษตรกรหรือชาวนาก็จะ ใช้วิธีอย่างที่ผมกล่าวมาสักครู่นี้ก็คือ กลางวันเกี่ยว กลางวันเกี่ยว กลางคืน นวดข้าวนะครับนวดข้าวหรือตีข้าวนะครับ พอตีข้าวนะครับก็จะ มีฟางจำนวนมากนะครับพอมีฟางจำนวนมากเด็กๆชอบนะครับ ไปเล่น ตำรวจจับขโมยเล่นโน่นนี่นั่นมากมายไก่กองนะครับเสร็จแล้ว ตกกลางคืนเราก็มุด ฟางข้าว นั่นนะคือมุดไปนอนอยู่ในนั้นนะครับ มันอุ่นมากนะครับมันอุ่นแบบชนิดที่เรียกว่า มันอุ่นแบบธรรมชาตินะครับ คือลองนึกสภาพดู <coughs> อากาศหนาว หมอกลงเยอะ ด้านบนนะรอบข้างนะครับด้านนอกนะครับอันนี้พูดถึงว่าด้านบนฟางนะครับถ้า เราไม่มุดเข้าไปมันก็เปียกหมดเลยเพราะว่าน้ำค้างลงเยอะนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยน้ำค้างลงเยอะ แล้วก็ลมหนาวก็ ค่อนข้างจะเย็นและก็แรงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆพอเล่นกันสนุกพอแล้วนะครับ เราก็มีการมุดไปเล่นมุดไปนอนอยู่ ใต้กองฟางนะครับเพื่อ รักษาความ อบอุ่นของร่างกายนะครับ เป็นความสุขที่หาได้จากธรรมชาตินะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำงานไปก็คือเขาก็นวดข้าวตีข้าวนะครับหลังจากที่ชาวบ้านชาวช่องหมายถึงว่าเกษตรกรนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ช่วยกันตีข้าวช่วยกันนวดข้าวนะครับ บ้านไหนทำเสร็จก่อนก็ไปช่วยอีกบ้านหนึ่งนะครับ พอบ้านอีกบ้านหนึ่งเสร็จก็ไปช่วยกัน จนกว่าจะครบทุกคน นะครับเขาเรียกว่า สมัยนั้นเนี่ย มันเกิดความรักความสามัคคีกันค่อนข้างจะมากนะครับก็คือเรามีการช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับ มันต่างจาก ยุคปัจจุบันนะครับเวลาเกี่ยวข้าว นาแปลงหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเศษๆก็เสร็จแล้วนะครับเพราะ ใช้เครื่องทุ่นแรงนั่นก็คือ รถเกี่ยวข้าว นะครับเกี่ยวนวดเสร็จในเวลาเดียวกันนะครับทำให้มันขาด บรรยากาศที่ผม เล่ามาเมื่อ สักครู่นะครับตอนข้างต้นนะครับมันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีบรรยากาศแบบนั้นทำให้เด็กๆรุ่นหลังนั้น ไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้เล่นกองฟาง ไม่ได้เล่นสนุกสนานเหมือนเด็ก รุ่นผมนะครับรุ่นผมตอนยังเป็นเด็กนะครับ เด็กรุ่นใหม่จะไม่มีโอกาสแบบนั้นนะครับ ในช่วง ผมยังเด็ก ผมไม่มี เสื้อกันหนาวแบบนี้นะครับ ไม่มีเสื้อคลุมไม่มีเสื้ออะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะครับ ไม่มีเงินซื้อ เพราะว่าในช่วงที่ผมยังเด็ก เสื้อผ้าก็ส่วนใหญ่ก็ พ่อแม่ ทอผ้า แล้วก็ตัดเสื้อผ้าให้ลูกใช้เองนะครับ ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ แต่ยุคนี้สมัยนี้เห็นไหมครับ พออากาศเย็นนิดนึงผมก็ต้องเอาเสื้อคลุมมาใส่นะครับ กันหนาว นะครับ มันต่างกันมากนะครับ การใส่เสื้อกับการที่เราไปมุด ไปนอนอยู่ ในกองฟางนั้นนะ มันอุ่นต่างกันนะครับ อันเนี้ยอุ่นร้อน อุ่น แบบร้อนมันไม่ธรรมชาติ คือหมายความว่า เพราะว่ามันใช้ผ้าปิด นะมันจะไม่ค่อยมีช่องอากาศให้ ถ่ายเทนะครับ แต่ถ้าเป็นกองฟาง นะครับ เรามุดเข้าไปยังไงมันก็ยังมีช่องอากาศให้เราได้ มันมีช่องอากาศให้ถ่ายเทนะครับ ให้เราได้หายใจได้คล่องนะครับ มันจะไม่ร้อน อบอ้าวเหมือนที่เราใส่เสื้อคลุมเสื้อกันหนาว แบบนี้นะครับ มันเป็นอาการของคนแก่นะครับ วันนี้ผมพออากาศมันเริ่มเย็นเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกนึกถึงบรรยากาศแบบนั้นนะครับ ผมก็เลย ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาถ่ายทำคลิปนี้นะครับ เล่าสู่ พี่น้องฟังนะครับ มีพี่น้อง คนไหนเกิดทัน เรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ไหมครับ ถ้ามีช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ